สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมวัดฮินดูโบราณที่เมือง Awantipora นะคะ วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดอวันทีสวามีนะคะ ถูกสร้างขึ้นนะคะ มาหลายร้อยปีแล้วค่ะทุกคนโดยกษัตริย์นะคะ ที่มีชื่อว่ากษัตริย์อวันทีวามันนั่นเองนะคะ ซึ่งเมือง Awantipora นี้นะคะ ก็ได้มาจากชื่อกษัตริย์องค์นี้เช่นกันค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ หินแกะสลักที่สวยงามนะคะ แกะสลัก ทวยเทพต่างๆนะคะ มีทั้งองค์กาเนสหรือว่าองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระวิษณุนะคะ แล้วก็เหล่าเทพต่างๆนะคะ จะถูกแกะสลักไว้ตามประตูนะคะ ตามหินต่างๆ ภายในวัดแห่งนี้ วัดฮินดูแห่งนี้นะคะ จะถูกสร้างขึ้นมา ห้า จุดด้วยกันค่ะทุกคนในสถานที่แห่งนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็หลงเหลือแค่ซากปรักหักพังนะคะ ไว้ให้พวกเราได้ศึกษาและได้ชมสถานที่แห่งนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในสถานที่แห่งนี้กันเลยนะคะ โดยมีไกด์ท้องถิ่นนะคะ แนะนำแล้วก็ให้ความรู้เราค่ะ
गंगा गंगा का नीचे ये भी नाव जो उसका गेट था ना, गेट बचे गेट वो श्रीनगर का वो पुजारी भी सिक्सटी नाइन पुजारी। आप देखिए पहाड़ कैसे आया, पहले गिट्टी का पहाड़ था, ये टॉप देखा इसलिए हम खोद के निकाला।
नवग्रह
नवग्रह।
नव शुक्र बुध, ये नवग्रह, ये गंगा जी, ये अप्सरा कपट जो खुजरा टेम्पल, ये देखो यमुना।
เป็นการแกะสลักนะคะ พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศหรือกาเนสนะคะเก้าองค์ด้วยกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน
Ganga का नीचे कछुआ
Lord Vishnu,
ये शेषनाग।
Sheshnag.
มีองค์พระพิษณุด้วยนะคะทุกคนที่เขาแกะสลักไว้นะที่หินแห่งนี้นะคะวัดแห่งนี้นะคะ
जो उसका गेट से लकड़ी वो श्रीनगर का।
Before it was made of wooden. This.
Nine पूजा ये।
These are actually five temples here, you see. One, two, three,
อ่า
four, five.
ที่นี่จะประกอบไปด้วยวัดห้าวัด ด้วยกันนะคะวัดฮินดู
Sixty nine rooms.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ซากปรักหักพังแบบนี้นะคะ เป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังเนาะมาชมมาเที่ยวแล้วก็ศึกษานะคะ